ค่ะช่วงนี้ชวนคุยเรื่องการสื่อสาร ของรัฐบาล มีเรื่องใดมีประเด็นใดที่ต้องปรับปรุงเร่งด่วนกันบ้างนะคะเราจะมาติเพื่อก่อและเราก็จะมาร่วมกันเสนอแนะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่ประโยชน์กับฝากฝั่งของรัฐบาลแต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนด้วยนะคะที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่เคลียร์คัดชัดเจนไม่ เรียกว่าสับสน หรือ ไม่ต้องมาว้าวุ่นพูดกันซ้ำไปซ้ำมาเรื่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับ ทางอาจารย์ใหม่หรือคุณเปรมศิริดิลกปรีชากุลกรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม PR Consultant ซึ่งตอนนี้ทางอาจารย์ใหม่คุณเปรมศิริอยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะดรนงนาถ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบหนึ่งสำหรับการพูดคุยที่วันนี้บอกว่าเราถ้าเราติก็คือติเพื่อก่อนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทั้งฝั่งประชาชนผู้รับสารแล้วก็ฝั่งรัฐบาลซึ่งเป็นผู้ส่งสารตอนนี้ค่ะเรื่องของการสื่อสารของรัฐบาลหลายคนบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลสื่อสาร สับสนค่ะอาจารย์ใหม่สับสนที่ผู้ส่งสารหรือสับสนที่ผู้รับสารกันแน่คะอยากให้อาจารย์ใหม่เปิดมุมมองตรงนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียนว่าสถานการณ์ของรัฐบาลนะคะอันนี้ต้องเรียนว่าถ้าเราพูดรัฐบาลโดยรวมเนี่ยจะต้องเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยแต่ครั้งนี้เนี่ยคิดว่าภาวะการสื่อสารที่เกิดความสับสนเนี่ยน่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ดังนั้น้อาจจะขอ
ซึ่งถือว่าเป็นพรรคแกนนำ
เจาะถูกต้องค่ะ
จัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ใช่ ใช่ก็คิดว่าน่าจะมาเป็นประเด็นเพราะว่าเราดูจากพรรคร่วมรัฐบาลก็สื่อสารค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะอาจจะมากด้วยประสบการณ์นะคะเป็นรัฐบาลมาเป็นเกือบ10ปีแล้วก็รู้เทคนิคการสื่อสารดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นใน60วันที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดภาวะการสื่อสารผิดพลาด สื่อสารคลาดเคลื่อน
อือหือ
จนไปถึงขั้นสื่อสารสับสน นะคะแล้วก็ในหลายๆประเด็น60วันเนี่ยก็คิดว่ามันมีประเด็นเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ที่เป็นประเด็นมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Digital Wallet นะคะ
อ่า
ที่สื่อสารมาตั้งแต่การตั้งพรรคจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็ยังมีความสับสนนะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นสมมติ จนถึงล่าสุดที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแถลงข่าวไปแล้วว่า เอาตกลงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดคนเดียวผมอธิบายคนเดียวนะคะในที่สุดพอท่านแถลงเสร็จท่านก็ไม่ได้ เปิดเวลาให้สื่อซักถามอาจจะยุ่งนะฮะภารกิจเยอะนะคะในที่สุดมันก็มีประเด็นขึ้นมา
ค่ะ อาจารย์ใหม่ตรงนี้ขอคัดจังหวะนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติในแวดวงนักสื่อสารประชาสัมพันธ์เนี่ยการแถลงข่าวหรือว่าการเปิด press conference เนี่ยค่ะ มีไหมคะที่ไม่เปิดให้สื่อมวลชนถาม
คือถ้าเราไม่ต้องการให้สื่อมวลชนซักถามนะคะ
ค่ะ
ง่ายที่สุดเลยค่ะแจกเป็น statement แจกเป็น press release แจกเป็นข่าวประชาสัมพันธ์
อ๋อ ค่ะ
แต่เมื่อเรา
อืม
call press conference หรือเรียกการแถลงข่าวขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
สื่อมวลชนก็จะมีความคาดหวังค่ะว่า speaker หรือผู้แถลงเนี่ยพร้อมที่จะให้ข้อมูล แล้วก็ตอบข้อซักถามของสื่อมวลชน
อืม
พอเรียก press conference แล้วเนี่ยนะคะไม่มีการตอบข้อซักถามก็เป็นงงค่ะ อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าสื่อมวลชนยืนงงในดงท่านนายก <laughs> ก็คือว่าก็ยังมี
อันนี้คือ
คำถามค้างคาใจค่ะ
ดูเหมือนเป็น เขาเรียกว่าสื่อสารทางเดียวใช่ไหมคะเป็นเหมือน one way communication คือสื่อสารทางเดีย่วผู้ส่งสารอยากจะส่งอย่างไรไม่สนใจแล้วไม่เปิดให้มีเดียซึ่งเป็น channel ในการสื่อสารเนี่ยสอบถามนะคะ
ใช่ ใช ค่ะ ถาม ต้องค่ะ มันก็เลยค่ะ
ซึ่งไม่นิยมทำใช่ไหมคะไม่นิยมทำ
ใช่ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่อง Digital Wallet มันควรจะได้ข้อยุติ นะคะมันควรจะมีความชัดเจนก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนก็ยังมีคำถามหลังจากท่านนายกแถลงแล้วเดินทางไปเอเปกแล้วเนี่ยก็ยังมีคำถามเช่นคำถามจากว่าอ้าวถ้าสภาไม่ผ่านพรบเงินกู้แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะว่ายังไงคุณจุรินทร์นะคะในฐานะที่เป็นเขาเรียกว่าผู้นำโครงการนี้
ผู้นำฝ่ายค้านค่ะ
ค่ะนะคะก็จะบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะคุณ ที่เป็นผู้ช่วยท่านในการทำงานโครงการนะท่านก็จะบอกว่าอ๋อการออกพระราชบัญญัติเงินกู้เนี่ยนะคะรอบคอบที่สุดแล้ว ไม่มีแผนสำรอง
อืมอ๋อคุณจุลพันธ์
ในขณะที่ จุลพันธ์ใช่ค่ะจุลพันธ์ค่ะ
อมรวิวัฒน์ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะท่านจุลพันธ์ท่านก็บอกว่าไม่มีแผนสำรองแต่ในขณะที่ท่านนายกประกาศออกมาเลยว่าการกู้500,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยแน่นอนที่สุดว่ารับครอบก็จริงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีแผนสำรองถ้าเกิดผิดพลาดแต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อน
นั่นสิ
อันนี้เขาเรียกว่า
สอง สองคนสองคนเรื่องเดียวกัน
สื่อสารสับสน เรื่องเดียวกัน
แต่พูดไม่เหมือนกันอ่า
นะคะ ใช่ค่ะอันนี้ก็คือก็เลยวันนี้เนี่ยอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะยังมีเรื่องของ ตำรวจจีนเนี่ยที่จะมา
มา เวนนะ
ลาดตระเวนดูแลคนจีนด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะวันเดียวเท่านั้นเองนายกบอกผมไม่ได้สั่งนะคะแต่ว่าในสายการท่องเที่ยวก็ออกมาแถลงพร้อมกับตำรวจอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการเรียบร้อย แล้ววันถัดมาก็บอกว่าอ๋อเกิดความเข้าใจผิด
อื
นี้ก็คือสื่อสารผิดพลาดหรือสื่อสารคลาดเคลื่อน
ม
มันก็ยิ่งให้ผู้รับสารเกิดความสับสนนะคะแต่เพราะภาวะการเช่นนี้เนี่ยก็เลยจะขออนุญาตวันนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
วิเคราะห์เจาะลึกละกันเพราะว่าตั้งคำถามมาว่ามันต้องปรับปรุงอะค่ะ60 วันแล้วเนี่ยยังสื่อสารสับสนแบบนี้เนี่ยมันจะคงจะสร้างปัญหาให้กับการบริหารงานของท่าน
ค่ะ อืม
แน่นอน นะคะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์จากคนทำงานด้านการสื่อสารแล้วเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าภาวะที่มันเกิดความสับสนเช่นนี้เนี่ย อันที่หนึ่งเลยความชัดเจนที่สุดเนี่ย นะคะการจัดบริหารจัดการเขาเรียกว่า internal communications ก็คือการสื่อสารภายในองค์กร ต้องมีการบริหารจัดการ นะคะอันนี้เราก็ต้องเห็นว่าโครงสร้างภายในโครงสร้างการสื่อสารภายในองค์กรของพรรคเพื่อไทยนะคะโดยเฉพาะกลุ่มแกนนำที่มาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยคงจะต้องมีการจัด structure นะคะว่าในการสื่อสารในแต่ละเรื่อง นะในแต่ละราวเนี่ยใครเป็นผู้รับผิดชอบ นะคะเพราะณวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งหัวข้อเนี่ยจะมีหลายหลาย speaker นะคะที่จะออกมาแชร์ความคิดแชร์ไอเดียด้วยความด้วยวัตถุประสงค์ที่ห่วงใยด้วยองค์ความรู้ที่มีอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันไม่ได้
ใช่
นะคะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องรวมกันเป็นเอกภาพ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็น
อืม
single message
ค่ะ
single channel นะคะก็คือว่าอยากจะเรียนเสนอแนะว่าถ้าจะลดการสื่อสารสับสนแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็น single message single channel ค่ะ
เอ๊ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะอาจารย์ใหม่ ท่านนายกก็พยายาม ปรับปรุงตรงนี้ไหมคะโดยการบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนพูดเอง
ค่ะก็เหมือนกับว่าท่านอื่นจะไม่ได้ยิน ฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า internal communications ไม่ใช่ว่านายกบอกจะพูดคนเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ่าฮะ
internal communication หมายความว่าคนในองค์กรเนี่ยจะต้องมีความรับรู้ในเรื่องเดียวกันหรือหน่วยงานที่ทำในเรื่องนั้นๆเช่น Digital Wallet เนี่ยนะคะใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ นะคะ พรรคเพื่อไทยกระทรวงการคลัง หน่วยงานโน้นนี่นั่นอะไรก็ตามนะหรือแม้แต่สส ที่สังกัดพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นหัวหอกหรือว่าเป็นกรรมาธิการหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ควรที่จะ
ค่ะ
ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเสียก่อน ก่อนที่จะออกมาแสดงความคิดเห็น
อืม หมายถึงว่าจะต้องรู้เหมือนกันข้อมูลเดียวกันเรียกว่าเป็น single message นะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง message ถูกต้องคำว่า single message ไม่ใช่นายกสั่งว่าคนอื่นห้ามพูดผมพูดคนเดียว นะคะซึ่งในสภาวะการแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะทำความเข้าใจลำบากเพราะว่าแต่ละหน่วยก็อยากจะทำงานตามหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีความคิดเห็นตามหน้าที่ของตัวเองฉะนั้นเนี่ยการจัด
อ่าฮะ
internal communication structure โครงสร้างการสื่อสารองค์กรภายในเป็นเรื่องเร่งด่วนที่พรรคเพื่อไทยต้องดำเนินการ
อืมมีบางคนบอกว่าตั้งกองสื่อสาร
นะคะเพราะตอนนี้จะเห็นเลยว่าแม้แต่นายกสั่งเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ control message ได้
ค่ะอ่าฮะ
ค่ะ
เออนี่ก็คือว่าต้องกลับไปที่ตัวพรรคเพื่อไทยก่อนเลยเพราะว่าเป็นพรรคที่นายก สังกัดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นพรรคที่สำคัญเป็นแกนนำต้องทำตัวโครงสร้าง ในด้านการสื่อสารสมัย
การสื่อสาร ใช่ใช่
ซึ่ง จะต้องยังไงคะหมายความว่า
คือ
จะต้องมีนายกไหมจะต้องมีคือโฆษกก็มีแล้วโฆษกรัฐบาล
จริงๆแล้วเนี่ย ใช่ถ้าเป็นโฆษกรัฐบาลเราก็ต้องassign ให้ โฆษกรัฐบาลก็จะต้องรู้ข้อมูลอย่างเท่าเทียมกัน กับ
อ๋อ
ผู้รับผิดชอบในโครงการ นะคะ
ค่ะ
แล้วในการสื่อสารในแต่ละเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญเช่น Digital Wallet เนี่ย
อืม อืม
เราจะต้องประเมินก่อนว่าเฮ้ยเราจะกำหนด communication strategy หรือกลยุทธ์การสื่อสารอย่างไร
อืม
ถ้าเรื่องมันสลับซับซ้อนนะคะหรือเรื่องมันไม่ตรงปกเช่นตอนเราโฆษณาหาเสียงมันอย่างหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยออกมา solution มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเราเห็นแล้วว่ามันมี gap อยู่ มันมีปัญหาอยู่
อืม
communication strategy การกำหนดกลยุทธ์การสื่อสารจะต้องออกมาค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่แย่งกันพูด มันจะต้องออกมาเลยว่าจังหวะที่หนึ่งใครจะเป็นคนพูดใครจะเป็นคนอธิบาย
อืม
นะคะจังหวะที่สองจังหวะที่สาม แต่เราจะสังเกตเห็นว่าลักษณะของการสื่อสารที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์พวกนี้เลย
อืม อืม
คือมันเหมือนกับว่า คิดไปทำไป
อืม
คิดไปทำไปก็คือว่าฉันคิดได้ตรงนี้ตรงนี้เขาท้วงติงมาฉันก็แก้ตรงนี้มันก็เลยเป็นการหัวมงกุฎท้ายมังกร
อืม อ่าฮะ
ประชาชนจากดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทก็กลายเป็นว่าเป็นการพรบเงินกู้500,000 ล้านแล้วคำถามต่อไปก็คือไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม อืม
นะ จริงๆทั้งหมดเนี่ยคือฝ่ายสื่อสารองค์กรเนี่ยจะต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้มารวบรวมกัน
อืม
แล้วเป็นหน้าที่ของฝ่ายสื่อสารองค์กรเนี่ยที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนการสื่อสารว่าเมื่อมันตกผลึกแล้วเนี่ยมันจะต้องขับเคลื่อนไปแบบนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะทำอย่างไรที่จะให้ผู้รับสารหรือประชาชนเนี่ยที่นั่งรออยู่นะคะเขาได้เกิดความเข้าใจ นะคะว่าอะไรมันคือสาเหตุที่
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงวันนี้จากความไม่กู้เลยจากดิจิตอลวอลเล็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะมัน
ค่ะ
คือมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเนี่ยมันจะต้องอธิบายแต่ณวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไม่มีคำอธิบายมีแต่ก้อนกำปั้นทุบดินว่าฉันเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้
อืม อืม เขาก็เรียกว่า
มันก็เลยทำให้เกิดความสับสน
เป็นเพราะว่าคิดไปทำไปไม่ใช่คิดใหญ่ทำเป็นนะว่า
ตอนนี้เขาบอกว่า พรรคเป็นคิดใหญ่คิดใหญ่ทำเป็นนะคะแต่จริงๆแล้ว น่าจะอยู่ในภาวะที่คิดไม่ค่อยออกทำไม่ค่อยได้ <laughs> ก็เลยต้องคิดไปทำไปนะไม่จริงๆแล้วอาจจะเป็นแบบนั้นที่คิดใหญ่ทำเป็นนะคะแต่ว่าการสื่อสารที่เขาเรียกว่าอ่อนแอแล้วกันค่ะการสื่อสารที่
ค่ะ ค่ะ
weakness อย่างนี้นะคะ
อืม
มันก็ทำให้เหมือนกับว่ามันก็จะสะท้อนถึงประสิทธิภาพการทำงาน คนก็จะเกิดความไม่เชื่อมั่นว่าเอาตกลงนี่ฉันจะได้ไหม10,000ตกลงพระราชบัญญัติเงินกู้จะผ่านไหมเอ๊ะที่ผ่านมาก็เป็นบอกว่าจะเป็นดิจิตอลแล้วตอนนี้ไม่ดิจิตอลแล้วตอนนี้เป็นเป๋าตังแล้วอะไร
ค่ะ อืม เอาตั้ง
อะไรเงี้ยนะคะคือคนก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะรัฐบาลปรวนแปรไม่มีความมั่นคงหรือ
ค่ะ อ่า
ไม่มีความเข้าใจหรือไม่มีฝีมือมันสามารถคิดได้ มาจากการสื่อสารทั้งหมด
อืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเพิ่ง60วันเท่านั้นเองค่ะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่จะทำให้
อืม ค่ะ
ฝ่ายการสื่อสารของพรรคเนี่ยนะคะที่จะต้องมาดูตรงนี้ให้ชัดเจนเพราะว่ามันจะมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่พรรคจะต้องรับมือแล้วก็นำเสนอออกมา
อืม ค่ะ
แล้วว่าถ้าเราสื่อสารดีๆเนี่ยเราก็จะได้รับความร่วมมือจากประชาชน
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องที่นอกจากจะสร้างคะแนนเสียงแล้วเนี่ยก็ยังทำให้สภาประชาชนเนี่ยได้รับความสบายใจว่าเอ้ยรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
60วันเนี่ยนับว่าเป็นช่วงลองของนะคะอะไรที่มันสื่อสารผิดพลาดอะไรสื่อสารคลาดเคลื่อนอะไรสื่อสารสับสนเนี่ยต้องจับมานะคะจับมารวบยอดนะคะแล้วก็วาง
อืม
structure กันใหม่วาง strategy กันใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ค่ะเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่อาจารย์หมายพูดถึง
ค่ะ
message แต่ว่ามันก็คือตรงกับคำว่าคอนเทนต์เหมือนกันก็คือเนื้อหาเป็นไปได้ว่าเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าในด้านการสื่อสารเนี่ย
ใช่
content is king ค่ะคือเป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเพราะว่าคิดไปทำไปหรือเปล่าคอนเทนต์ไม่นั่นด้วยไหม ที่
นั่นนะคะคือ
ให้เกิดภาวะแบบนี้
ใช่คือณวันนี้เนี่ยมันสะท้อนวิธีการทำงานค่อนข้างค่อนข้างคือเข้าใจนะคะว่าในภาวะอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
มันต้องบริหารความคาดหวัง ของประชาชนด้วยก็เข้าใจแต่ในการบริหารความคาดหวังเนี่ยในงานการทำโครงการแต่ละโครงการมันต้องตกผลึกพอสมควร
ค่ะ อืมอืม
นะคะมันต้องตกผลึกฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์เป็นเรื่องที่สำคัญ นะคะฉะนั้นมันไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีความผิดพลาดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของแค่ communication structure เท่านั้นนะคะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
content ด้วย นะคะเพราะว่า
อืม
เวลาเราทำการสื่อสารมาเนี่ยมันต้องวาง content strategy ด้วย
อืม
ว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวนี้อย่างไรเช่นถ้าเรื่องมันยาก strategy ในการทำคอนเทนต์ของเราก็คือว่าอาจจะต้อง อะไรนะคะทำให้มันเกิดความง่าย
เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย
การศึกษา อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่า content strategy ของรัฐบาลเนี่ย น่าเป็นห่วงมากนะคะเพราะว่าไอ้ตัวพรบเงินกู้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานะคะแต่ตอนนี้เริ่มทำโฆษณาแล้ว
ค่ะ
นะมีการร้องเพลงเป็นการ
ใช่ มีบางคนบอกว่าเอ๊ะก็คือเหมือนได้ชัวร์น่ะแต่จริงๆอะโดยเนื้อแท้มันยังไม่ได้ชัวร์นะเพราะว่าต้อง
ใช่ใช่คือ ถูกต้องค่ะ ใช่
ผ่านสภา
หลายกระบวนการมากใช่
อาจจะผ่านรัฐธรรมนูญอะไรอีกนะคะ
ใช่ ใช่เนี่ย
อ่า
คือตรงเนี้ยนี่คือคำว่า content strategy เลย คือ
ค่ะ
คือมีความรู้สึกว่าความสับสนทางการสื่อสารเนี่ยมันสะท้อนถึงความสับสนในการบริหารงาน ขอ
อ่าฮะ
งพรรคด้วยนะคะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าตัวโครงการดิจิทัลเนี่ย10,000
ค่ะ
บาทเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความสำคัญ
ค่ะ
นะ แต่ในขณะเดียวกันบริบททั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อืมแน่นอน
ต้องเรียนเลยว่า ผู้รับสารประชาชนยุคนี้ เขามีความเข้าใจไม่อย่างนั้นนะเขาไม่ไล่บี้รัฐบาลแบบนี้หรอกจริงเหรอจะทำให้ได้จริงเหรอนะคะคือณวันนี้เราขายความหวังนะคะ ขายความหวังแล้วความหวังตรงนี้ถ้ามันไม่เป็นจริงขึ้นมา มันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
นะคะ
โอ้ก็ผิดหวังนะสิคะผิดหวังแล้วนี่ก็จะนำไปสู่ในเรื่องโอ้หลายๆอย่างเลยทีเดียวเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ของง่ายเลยนะประชาชนผิดหวังเนี่ย
นะ ใช่ ใช่
อ่า
ฉะนั้นถึงบอกว่าเรามองจากข้างนอกเนี่ยนะเราจะเห็นแผนของการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวาง communication structure ในการวาง content strategy หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นการสร้างความสับสนทั้งหมดเลยเอานี้เอาแค่โครงการเดียวนะ
อืม
อันนี้เอาแค่โครงการเดียวยังไม่นับรวมโครงการอื่นๆที่
ค่ะ อืม
พรรคได้นำเสนอว่าจะทำ
ค่ะ
ยังไม่ออกชัดเจน
ค่ะ
นะคะ
อืม
คือจะมีลักษณะของการโยนออกไปก่อน นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะอันตรายแล้วมันจะ
ค่ะ
fire back เขาเรียกมันจะยิงกลับมา แล้วจะสร้างความเสียหายสร้าง
อ่าฮะ ค่ะ
ทำลายความน่าเชื่อถือนะคะ
อื
ขององค์กรได้ด้วย
ม
ฉะนั้นต้องมาใส่ใจเรื่องการสื่อสารจริงๆค่ะเพราะว่าณวันนี้เนี่ยไม่ใช่แบบ
โอ้
commentator ทั้งหลายจะคิดจะแบบไปอัดพรรคหรือไปทำลายพรรคไม่ใช่นะคะแต่ 60 วันเนี่ยมันเห็นเลยว่ามันมีลักษณะของการสื่อสารที่มันย่ำแย่มาก
อืม อืม
มันย่ำแย่มากก็
ใช้คำนี้ได้เลยนะคะว่า
ใช่
มันย่ำแย่มันไม่ตรงประเด็นไม่ตรงเป้าผิดพลาดนะคลาดเคลื่อน
ใช
แล้วก็นำไป่สู่ความไม่เข้าใจนะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็คือบางทีก็นำไปสู่ความที่ไม่น่าเชื่อถือความเชื่อถือก็อาจจะด้อยลงไป
ใช่ ต้องลง
คือเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ รัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประเมินผู้รับสารคนไทยผิดพลาดหรือว่ามองไม่ทะลุหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่เราเคยคุยกันไว้นะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยผู้รับสารผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างมันชัดเจน
ค่ะ
ว่าประชาชนคนไทยโดยเฉพาะคนที่ไปออกไปจำได้ไหมคะวันที่เราไปลงคะแนนเนี่ยคิวยาวมากเราก็นึกไม่ถึงว่าคนไทยจะตื่นตัวขนาดนี้
มัน ใช่ค่ะพฤษภา ค่ะ
ที่ตื่นตัวยังไม่พอนะคะยังมีองค์ความรู้ถึงขั้นรู้ว่าปัญหาหลายปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เราจะมาแจกเงินแล้วมันจะแก้ปัญหาได้
ค่ะ อืม อืม
คือประชาชนในวันนี้เนี่ยรู้ไปจนถึงขั้นนั้น
ค่ะ
นะคะฉะนั้นเนี่ย การเข้าใจผู้รับสารเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะคะว่าณวันนี้เนี่ยผู้รับสารของเราประชาชนของเราเนี่ยเขาก้าวไปไกลก้าวไปไกลเพราะอะไรคะเพราะว่า เขามีช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารที่เยอะมาก นะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักไม่ว่าจะเป็นจากโซเชียลมีเดียนะคะแล้วทุกสื่อทุก
ค่ะ
commentator เนี่ยก็จะให้ข้อมูลที่ หลากหลายด้านนะคะเรียกว่าเป็นการ educate นะคะประชาชนคนรับสารของเราไปแล้วเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าที่พรรคทำอยู่ณวันนี้เนี่ยเหมือนกับไม่เข้าใจ
อืม
นะจะคล้ายๆกับวันที่เขาประกาศผลประกาศว่าเขาจะแลนสไลด์และเขาไม่แลนสไลด์ และสิ่งที่มันชัดเจนมากที่สุดที่ไม่แลนสไลด์เนี่ยเขาก็รู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่แลนสไลด์
อืม
นะคะก็เช่นเดียวกับการบริหารจัดการครั้งนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ในการนำเสนอหรือการสื่อสารออกไปเนี่ยเราต้องประเมินผู้รับสาร ให้ตรงจุดด้วย
อืม ค่ะ
มั่นใจนะคะณวันนี้นะถ้าสมมุตินะคะอันนี้แค่สมมุตินะคะว่า
ค่ะ
การที่จะต้อง10,000 บาทเนี่ยมันทำไม่ได้จริงๆเชื่อไหมคะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยตั้งโต๊ะ
อืม
แล้วก็พูดคุยกับประชาชน แล้วก็ให้ประชาชน
จะเข้าใจ
ให้เข้าใจเนี่ยเชื่อไหมคะว่าเขาจะรับได้
ค่ะ อืมแต่
แต่ว่าแต่มองว่าสิ่งที่อันนี้นี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาไม่ประเมินแบบนั้น
รัฐบาลเขาไม่ คิด ค่ะ เขาไม่ประเมินอย่างนี้
เขาประเมินว่าไม่ใช่เพราะเขาคิดว่าอันนี้คือเบ็ดคือเป็นข้อ ผูกพันที่สำคัญที่สุดที่มีต่อประชาชนแต่เขาไม่เข้าใจหรอกว่าณวันนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้าใจ
ค่ะ
เขารับข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วเขารู้ว่าอะไรทำไม่ได้อะไรทำได้
ค่ะ อืม
ดีกว่าที่จะมาหลอกเขาว่าทำได้แล้วในที่สุดคือทำไม่ได้
อืมตรงหมายถึงว่าออกตัวตอนนี้ดีกว่านะเอาบันไดพาดตอนนี้ก็คือบันไดก็เริ่มพาดให้ลงแล้วนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็คือยังไม่ยอมคิดว่า
ใช่ ใช
พยายาม่จะทำตามคำพูดหรือว่านโยบายที่หาเสียงไว้ซึ่งอาจจะเข้าใจผิดก็เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากจะเรียนเสนอนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองผู้รับสารคนไทยเนี่ยมองด้วยมุมใหม่
ค่ะ
นะคะ เลิกซะเถอะวิธีการที่จะไปเคาน์เตอร์แบบเก่าๆอะค่ะนะคะไปเขาเรียกว่าไปกันแนะกันแหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลามี
<laughs> ไปวิจารณ์นะ
ไปวิจารณ์ใช่บางคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับ
บอกว่าแหม อะไรอย่างนี้นะ
โครงการนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะของกันแนะกันแหนถ้าผมทำได้คุณจะไปบวชชีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆ
เดี๋ยว
คืออย่างนี้เนี่ยคือว่า คือประชาชนเข้าใจได้นะคะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีผลอะไรเลยแต่สิ่งที่เขาอยากจะฟังก็คือว่าอะไรทำให้ทำได้หรืออะไรที่ทำให้ทำไม่ได้
อืม อืม
ไอ้พรบเงินกู้500,000 ล้านเนี่ยที่จะไปกู้เขามาจริงๆเนี่ยนะคะมันคุ้มจริงๆใช่ไหมมันจะเกิดพายุเศรษฐกิจจริงๆใช่ไหม
อืม
เนี่ยมันจะต้องเอาเวลาพวกนี้ไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจหรือเราต้องการความร่วมมือจากประชาชนคือพี่ได้ไป10,000แล้วเนี่ยพี่ต้องใช้เลยนะเพื่อจะให้เกิดพายุเศรษฐกิจจะต้องมีการแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะต้องตั้งธงการสื่อสารให้ชัดเจนแล้วก็ประเมินผู้รับสารให้ชัดเจนด้วยว่าณวันนี้เนี่ยผู้รับสารเนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นแนวร่วมของเรานะคะ
ค่ะ อืม
เขาพร้อมจะเป็นผู้สนับสนุนของเรา ถ้าเราสื่อสารให้เขาตรงประเด็นทำความเข้าใจกับเขาแล้วก็มีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
คิดว่ามัน
ตอนนี้ต้องค่ะจริงๆตอนนี้คงจะต้องเตรียมแผนการสื่อสารนะคะในกรณีที่ว่าในที่สุดโครงการนี้อาจจะต้องแบบล้มเลิกเพราะว่ามันอาจจะทำยากมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่ถูกกาลเทศะอย่างที่นักเศรษฐศาสตร์เขาว่าไว้คือต้องมองข้ามช็อตไปนะคะว่า next step แล้วว่าเอ๊ะ แผนสื่อสารกรณีที่ทำไม่ได้จะสื่อสารยังไง
อันนี้ท่านด็อกเตอร์อาจจะมองข้าม step ไปแต่ทางพรรคก็อาจจะไม่ได้มองข้าม step นั้นก็ได้เพราะเห็นหลายท่านก็ออกมายืนกระต่ายขาเดียวว่ามันทำได้มันต้องไปนะฮะมันต้องฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะนะฮะถึง500,000
ค่ะ
ล้านเนี่ยมันจะช่วยสร้างเขาเรียกว่ามีการลักษณะของการอะไรฮะหมุนสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนอะไรแบบนี้จะให้เขายอมรับตรงๆว่าลง
เขาเรียกว่าอะไรนะ พายุหมุนทางเศรษฐกิจค่ะ
จะยาก เศรษฐกิจ
นะคะโอ้โหก็เรียกว่าพยายามที่จะประดิษฐ์คำนะคะเพื่อให้ประชาชนเห็นภาพอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งพอประดิษฐ์คำแล้วมันไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้โอ้โหว้าวุ่นสับสนในขณะนี้นะคะโอ้โห15
ค่ะ
นาฬิกาตรงเป๊ะเลยนะคะ
เลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถ้ารัฐบาล ฟังอยู่นะคะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ก็น่าจะเกิดประโยชน์นะคะเพราะว่าจริงๆนายกก็เคยพูดเหมือนกันนะคะว่า เสียงที่ไม่อยากได้ยินน่ะนะคะมันจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเสียงของเรานี่อาจจะเป็นเสียงที่นายกอาจจะไม่อยากได้ยินนะ แต่ลองนำไปปรับใช้ดูเผื่อจะเป็นประโยชน์อันนี้ก็เพื่อที่จะเกิดประโยชน์กับ การบริหารประเทศนะคะคือเราก็อยากเห็นว่าการบริหารประเทศประสบความสำเร็จแต่ว่าเรื่องการสื่อสารเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าสื่อสารไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะล่มได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะเชิญอาจารย์ใหม่มาพูดคุยอีกนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะเคลียร์ค่ะชัดเจนค่ะไม่สับสนค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ